สวัสดีครับ ชอช่างเตี้ยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตรถดำ อันนี้ก็เป็น รถเทรลเลอร์เสี่ยตินนะครับ เสี่ยตินโทนหนึ่ง เอามาปูไม้ แล้วก็สาดสีที่เป็นสีฟ้า ให้มันเหมือนสีหัวนี่ครับมันจะออก ฟ้ามุกอันนี้ก็จะเป็นฟ้าธรรมดา ทรงสวยนะครับรถนี้ ก็เอามาปูไม้ครับคันนี้ อ่า ส่วนรถดำคันนี้ก็ ไกลแล้วครับ ผม เน้นแบบง่ายๆครับ นี่เอาข้างเดียวล็อกข้างก็เอาแบบนี้เลย ไม่เน้นโป๊ครับเชื่อมเลยอย่างเดียว กาบางโคนจะเป็นยังไงครับผมจะทำยังไง ตัวไหนก็จะเป็นยังไง มันต้องทำตามใครครับ ก็เพิ่งจะพ่นสีดำไป เสร็จเมื่อสักครู่นี้เองครับ อันนี้ไม่ต้องพ่นครับ พอดีมันเป็นรถดำเก่ามาแล้ว สภาพค่อนข้างเคลอะครับล้างไม่ค่อยออกหมดเลยพ่นทับไปเลย จระบีฝังแน่น ไม่ออกง่ายๆนะครับ รถยังขับไม่ได้ครับยังยกดำไม่ได้ผมเอารอก ดึงขึ้นเลย เดี๋ยวจะรอ เชื่อมถังน้ำมัน อันนี้ก็เป็นฟ้าธรรมดาไม่มีมุกไม่มีเม็ด ฟ้าเรียบๆลงเงาไปก็ ดูได้พอดูได้ครับ สภาพมัน เคลอะ อันนี้ก็ จะเป็นกระบอกพวก รุ่นโบราณครับ น่าจะเป็นสี่ตันโบราณ สี่หรือหกนอเนี่ย แต่ดูไปน่าจะยาวครับ <coughs> รอกห้อยขึ้นเลย ทีแรกว่าจะทำหัวเลยครับไม่ทำแล้วเอาไว้ก่อน ทำแต่กระบะก็พอครับ แผงหน้าก็ พับลอนมาครับ เชื่อมโป๊เต็ม เชื่อมเต็ม พ่นสีดำไปแล้วก็ดูดีขึ้นครับ พื้นล่างผมเชื่อม เป็นจุดเป็นจุดครับ กระดูกหนึ่งก็สักสามจุด อันนี้ก็จะ วางหัวโปรเฟียมาครับ รุ่นมันน่าจะเป็นในอะไรเนาะ เอฟ เอ็น สามใบปัดหน้าใหญ่ๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม